เชฟบ้านๆแต่บกกินแซ่บครับ วันนี้ผมนึ่งปลานะฮะนึ่งปลานิลอ่ามีผักผสมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนเดิมพริกแห้ง อ่าแล้วก็ ใส่รากผักชีผสมพริกขี้นกเลยนี่นะ ทำซีฟู้ดกินกับปลานะฮะให้ดูปลานะครับ ปลาฮะปลานึ่ง จากเชฟบ้านๆบกกินแซ่บนะฮะนึ่งปลามีมะเขือมี หลายอย่างนะฮะผักกาดขาว ต้นหอมนะฮะต้องโอนะฮะ เดี๋ยวพอสุกแล้วจะจกให้ดูนะครับ บอกกอกินแซ่บแค่บ้านน้ำจิ้มนะครับ อันนี้มีพริก ขี้หนูนะขี้หนูสวนนะขี้หนูเลยนะ พริกนกนะฮะ แล้วก็ พริกแห้งผสมกันนะครับนี่เสร็จแล้วเอากินกับน้ำจิ้มเอากินกับปลาครับ นึ่งปลาครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูตอนตอนทำมาเรียบร้อย เอาปลาจัดจานให้ดูนะครับ ครับเชฟบ้านๆก่อนแซ่บนะฮะทีหนึ่งเลยครับตักไปแล้วนะครับมีผักเพียบเลยครับ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม นะ น้ำจิ้มจะเป็นมันจะเผ็ดหน่อยนะฮะมาเป็นน้ำพริก เอาพริกขี้หนูใส่นะฮะ ส่งพริกแดงนะครับนี่นะครับ แซ่บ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 